สวัสดีครับมันจะเอ่อตอนเมื่อตะกี้มันก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเมื่อกี้เอ่อ เราก็จะไป เราไปเอ่อ เออเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ต่อมาเราก็จะ เออไงล่ะเราก็จะไป เออไป ไงล่ะ อืมอืมไปที่เราบอกนะเออสร้างบ้าน มีเสียงรบกวนเลย อืมมีเสียงรบกวน นี่คือบ้านแรก มีของเยอะ ไม่มีครับ ไม่มีครับ ทางรับนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรมากครับ บ้านอันนี้แบบสุดกากนี่ไม่ได้ ว่าเราจะสร้างแบบนี้แต่ว่าขอให้มันมีสวนสนุกเยอะแยะหน่อย เดี๋ยวค่อยสร้าง ต่อมา อืมบ้านนี้ สวยมากสร้างอยู่น้ำ อืมไม้กับน้ำเนี่ยเข้ากันได้หรือ ดูรอบๆบ้านนะครับมันก็จะมีเป็นด้วยเต็มไม้นะครับ โอ้ no keeper นายระเบิดนะ เอือตายซะแล้วโอ้ย ฉันตายแล้วโอ้โห ฉันเออผมก็ก็บ้านไม่ให้ระเบิดเนาะเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้เอง นี่อันนี้ก็จะมีของเยอะแยะเลย นี่มันก็จะมีไม้อันเดียวนะครับส่วนนี้เป็นห้องหนังสือนะจะมีหนังสือเยอะมากครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นอนอันนี้ก็ น้ำล้างมืออันนี้ก็เอาเครื่องอบ อันนี้ก็ตุกขาอันนี้ก็ใส่น้ำยา น้ำยาก็ ต่อมาเราก็จะ เนี่ย หากล่องก่อนแป๊บนึง มีเสียงรบกวนหน่อยนะครับจะไม่พูดเยอะ ขายของครับ ใช้เยอะมากเลย ชิ้นลงไป เอาไว้ใส่น้ำยานะครับ ต่อมาแล้วก็จ อืมก็เสียงค่อยๆหน่อยนะ นี่อย่างนี้ก็คือแบบสีแดง นี่ หนังสือหยิบได้ไม่ได้หยิบไม่ได้ จะอุ้มไปจึงเลย จะ เราจะไปนี่ก็คือทางเข้าน้ำสมมติ ตรงนี้ก็มีไฟไหม้แล้ว เสียตาปุ๊บเราตาปุ๊บ อันนี้ก็คือทางรับนะ รับ นี่ปุ๊บนี่ปุ๊บ อืมก็จะ นี่ครับทางรับ นะครับ ดูนะครับดูดีๆนะครับมันจะ ดูดีนะครับมันจะโผล่ไปทางไหนครับ บุ้ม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  ปึ้งแต่แต่แต่ โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็พูดอย่างนี้นะครับอือหือเป็นทางรับที่ดีมากมีกระจกสองด้วย อือหือ ตอนนี้เนาะเราคิดว่าน่าจะเป็น part เป็น part ที่หกแล้วเนาะ ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าคลิปอันที่แบบ หนึ่งถึงห้าแหละ แต่อันห้ามันดูไม่ได้ไม่ว่าอะไรไม่รู้หรอก หนึ่งถึงห้า มันก็จะ รู้ไหมทำไมอ่ะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ